ครับก็สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ในช่องนาย TMTP นะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับชั้นนี้นะครับก็เป็นชั้นที่ 94 เนาะ ต่อไปก็เป็นชั้นที่ 99 เดี๋ยวผมจะมาตรวจสอบนะครับว่าชั้นนี้มีอะไรบ้าง เหมือนเป็นลิฟต์นะครับ น่าจะเป็นชั้นที่มีลิฟต์ โอเค เหมือนเป็น ห้องวิจัย สัตว์ประหลาดเหรอห้องวิจัย monster น่าจะมีนักวิจัยอยู่นะครับเนี่ยถ้าเป็นแบบเป็นห้องวิจัยแบบนี้นะ อ๋อ ทางเข้าเหรอ อ๋อโอเคโอเคเป็นทางเข้า อันนี้น่าเป็นสัตว์อสูรที่ถูกวิจัยนะ เมื่อกี้เหมือนมีพวกแรปเตอร์น้ำแข็งด้วยแล้วก็หมาป่า รุ่นหมาป่าตัวใหญ่ โอเค ผมว่าน่า ที่นี่น่าจะเป็นที่เหมาะฟาร์มไหมไม่น่าจะเหมาะฟาร์มนะ โอเคครับเดี๋ยวใกล้จะถึงชั้นที่100แล้วเนี่ยเหลืออีกสัก2 3 4ตอนน่าจะถึงแล้วมั้ง โอเคครับ มา อันนี้ก็ EP ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย28ได้แล้วปะหรือ29ผมจำไม่ได้แล้วครับเนี่ย <laughs> โอเค เหมือน raptor เป็นสัตว์ raptor น้ำแข็งอะ เหมือนเขาเอาสายพันธุ์มาผสมกันปะ แบบ ผสมอะผสมกันเป็น monster อะ โอเคเรียบร้อยง่ายอยู่ ง่ายอยู่ง่ายอยู่ง่ายอยู่ มา รอรี skill ก่อน ตีเบานะครับเนี่ยผมว่าผมน่าจะลองหา skill ใหม่ใส่ดูแล้วเนี่ย ผมว่าจะ up เอา skill ดาบสั้นสักหน่อยมีดดิมีดสั้น ว่าหนักอยากลองใช้ดู ยังไม่เคยลองเปลี่ยนใช้ดูเลย นี้ใช้แค่พวกดาบหอกค้อนอะไรพวกนี้นะผมก็ อยากจะใช้ทุกรูปแบบนะแบบทุกสายอะ มันใช้ค้อนปะหรือขวานนะที่ผมใช้มาก่อนอะ ค้อนหรือเปล่า ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับเนี่ย โอเค3คนนี้น่าจะแบบมาสำรวจกันนะครับเนี่ย ซิลิก้าอลิซาเบธแล้วก็โคฮารุนะครับ มา แสดงว่าต้องมีนักวิจัยบ้างเนี่ยผมว่าน่าจะต้องเจอนักวิจัยบ้างแหละ คลิปนี้ผมว่าน่าต้องเจอแน่นอน อันนี้เหมือน ฮะ ร่างโคลนนิ่งเหรอ ตัวโคลนนิ่งเหรอ นี่ ชื่ออะไรอะ Garcia อ๋อ นักวิจัย Garcia ชื่อแปลกๆนะท่านผู้ชมผมว่านะ คือชื่อมัน เหมือนเคยเห็น ในหนังมั้งอะเรื่องไหนสักเรื่องนี่แหละ ที่แบบปกติใช้ชื่อแบบนี้แบบเป็นนักวิจัยไง โอเค อ๋อไปทางไหนอะ ทางนู้นก่อนเหรอ โอเคเดี๋ยวผมไปทางนู้นก่อนนะท่านผู้ชมแป๊บนึง ตอนนี้ผมว่าสัญญาณจะไม่ค่อยดีมั้งครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมว่าบางทีอาจจะมีหลุดก็ขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม โอเครีบกอก่อน อันนี้เหมือนเป็นห้องการวิจัย เอ๊ะ ปกติห้องวิจัยมันก็ต้องสร้างในใต้ดิน ใช่ ปกติต้องแบบสร้างใต้ดินแบบลิฟต์ลงไปใต้ดินแบบชั้นที่10ชั้นที่11อะไรพวกเนี้ย คือยิ่งลึกยิ่งมีประสิทธิภาพไง เหมือนฐานทัพลับอะเรียกง่ายๆเลยนะครับ โอเค quest เคลียร์นะครับ ตอนนี้ก็เลเวลก็12เกือบครึ่งนึง อุ้ยแต่ก็ให้เลเวลเยอะอยู่นะ เอาไว้เดี๋ยวผมลอง อัพเลเวลแล้วก็ทำดาบใหม่ดู อาวุธใหม่ ตอนนี้อาวุธผมยังดูไกลๆอยู่เลยนะ โอเคลิฟต์เหรอ อยากนั่งลิฟต์เลยนะเนี่ย โอเค รีบข้ามก่อน
諦めないわよ。
มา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  ยังไม่ถึงยังไม่ถึง รีบกอรีบกอ โอ้ยนั่งลิฟต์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  โอ้ยอย่างเท่ลิฟต์ ไปโผล่ที่ไหนอะ ว้าว สุดยอด โอเครีบรับก่อน ผมว่าภารกิจในชั้นนี้เหมือนไม่มี map ต่อไปนะ ผมว่าเป็นมีแค่ map เดียว น่าจะเป็นชั้นที่แบบ มอนไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะผมว่านะ แต่มันก็ถือว่าเป็นบอสประจำชั้นแหละ ถ้าผมมาจริงๆนะ ผมว่าน่าจะโหดน่าดู นี่อะไรกระรอกเหรอ ตอนผมจัดการเจ้าพวกนี้เหรอเนี่ย เหมือนตัวอะไรอะ กระรอก หนูปะ หนูผสมพันธุ์กับอะไรอะ แมงป่องเหรอ เหมือนเขาแบบจับ monster มาแบบผสมผสานกันนะว่ามันจะกลายเป็น monster แบบไหนอะ ผมว่านะ โอเค 13,000ตีเบา 22,000 22,000 โอเค 41,000 51,000 โอเคหน่อยเดียวใกล้ตายแล้ว เรียบร้อย จบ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  คลิปนี้ก็น่าจะไปไว้อยู่นะครับ ผมว่าน่าจะไปไว้อยู่ คือถ้าผมปกติถ้าผมทำคลิปนานคือมันเสียเวลาไงใช่ไหมท่านผู้ชม คือแบบเสียเวลาท่านผู้ชมแบบต้องมานั่งดูแบบยาวๆอ่ะ อันนี้ที่ผมก็ทำคลิปไม่ถึง20นาทีนะ ผมก็ คือทำแล้วก็ทำความให้ทุกคนดูอ่ะ จะได้เข้าใจว่า คือไงชั้นต่อไปต้องเจอกับตัวอะไรอ่ะ ในทุกๆคลิปผมก็แบบ คือไง คือสอนเรื่องพวกภารกิจนะ คือภารกิจอันนั้นคืออะไร ภารกิจนี้คืออะไรนะ แล้วก็พวกบอสด้วย ท่านผู้ชมจะได้มีแบบความรู้เรื่องบอส บอสของแต่ละชั้นอ่ะ คือผมทำคลิปให้ดูเลยนะ โอเค ถึงจะไม่ครบบอสทุกตัวแล้วแต่ผมก็มีทำไว้อยู่นะ ทำเยอะอยู่ ในช่วงต้นๆผมทำคลิปบอสไว้เยอะอยู่นะ แต่หลังจากชั้นที่20น่าจะใช่อ่ะ หลังจากชั้นแบบนั้นผมก็ไม่ได้ลงว่าบอสหน้าตาแบบไหนนะ ท่านผู้ชมก็ต้องไป หาดูหรือว่าต่อสู้เองนะครับ อันนี้เป็นเหมือนจุดวาร์ปหรอ เดี๋ยวลอง นี่สิ น่าจะเป็นห้องบอสแล้วล่ะ ดูแล้วนะ เพราะมันเป็นเหมือนข้างล่างสุดแล้วไง ไม่มีที่ลงต่อไปแล้ว สงสัยต้องรีบกอแล้วมั้ง นักวิจัยสติเฟื่อง เขาวางแผนที่จะทำให้ monster กลายเป็น บอสของประจำชั้นเหรอ เอา อ๋อ เน็ต ขออภัยครับ ตอนนี้เหมือนว่าเน็ตจะไปนะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ มาพูดถึงเรื่องของ monster นะ คือเอาจริงนะ ถ้าแบบเรามีแบบเหมือนสเกลหรือว่า เหมือนข้อมูลของ monster นั้นนะ แล้วก็มาผสมพันธุ์กันอะ แล้วแบบว่ามันจะได้แบบ monster แบบใหม่ไง คือมันก็ดีแหละ แต่ว่า คือถ้าแบบเราไม่สามารถควบคุมมันได้ คืออย่าสร้างอะไรแบบนั้นขึ้นมาเลย คือเอาจริงๆนะ การที่แบบเรามี monster เป็นสัตว์เลี้ยง คือมันเป็นอะไรที่ดีไง คือแบบเราจะได้มีตัวช่วยในการสู้กับศัตรูอะไรพวกเนี้ย แต่ว่าในทางกลับกันนะ ถ้าแบบ เหมือนพวกสัตว์เลี้ยงอะไรพวกเนี้ย คือเราแบบไปจับสัตว์อะไรพวกเนี้ยมาเป็นสัตว์เลี้ยง คือมันไม่ได้นะจริงๆ ถ้าเป็นปกติในของเกมนะ คือมันไม่ได้นะ แต่ผมก็ยังสงสัยซิลิก้า คือมันสามารถเลี้ยง monster ได้ไงอะ เหมือนเป็น tamer อะ แต่ในเกมคือแบบมันไม่มีสายพวก tamer หรือว่าพวกสายเชิญเลยนะ ถ้ามันมีสายพวก tamer ก็คงดีอะ ตอนนี้ผมยังไม่เห็นมีอัปเดตอะไรแบบนั้นโผล่มาเลยอะ โอเครีบกอรีบกอ รีบกอรีบกอ แป๊บหนึ่ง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  โอเค เหมือนว่าเราจะได้สู้กับบอสแล้วนะครับว่าบอสคราวนี้ของเราเป็นตัวแบบไหนกันแน่ โอเคครับรีบกรอนะ คือช่วงนี้ผมงานยุ่งๆนะคือช่วงนี้ยุ่งมากเลยเพราะว่าช่วงเปิดเทอมแล้ว ก็อาจจะไม่ค่อยมีลงมาทำคลิปมากนะวันนี้ผมก็ คือหาเวลาว่างมาลงทำคลิปไงเพราะว่าใกล้ถึงชั้นที่100แล้วอ่ะ คือถ้าใครอดใจไม่ไหวก็ไปค้นหาดูใน YouTube ได้นะเพราะว่าผมว่าน่าจะมีหลายคนแหละที่ทำที่ชั้นที่100เสร็จแล้วอ่ะ คือแบบยาวถึงชั้นที่100แล้วไง แต่ส่วนใหญ่ผมเห็นเหมือนจะเป็นคนภาษาอังกฤษเยอะอยู่นะ คนไทยก็มีไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกที่จะแบบทำถึงชั้นที่100แบบเนี้ยทำคลิปลง ว้าวภาพนี้ยังสวย เหมือน ซิลิก้าสงสารพีก้านะ ที่เป็นสัตว์เลี้ยงตัวของตัวเองอะ เกิดอะไรขึ้นนะ สัตว์เลี้ยงโดนฆ่าเหรอ โอเค ตัวอะไรอะ กระทิงเหรอ กระทิงใช่ไหมเนี่ย กระทิงปลา อ๋อ กระทิงปลาแล้วก็ตัวนิ่ม ผสมกัน หน้าเหมือนหมูนะ อันนี้คือการรวมทุกสายพันธุ์เลยใช่ไหมเนี่ย ทุกสายพันธุ์ที่มีอยู่บนโลกใบนี้ นี่ต้องไปรัวๆนะครับ มานาเริ่มหมด เลย ผมต้องยื้อเวลาไว้นะครับตรงนั้นยื้อเวลาไว้เดี๋ยวผมเล่น คือตัวนี้มันมี skill ที่แบบเหมือนตีติดพิษนะทุกคนก็ควรระวังนะครับเพราะว่าตัวนี้มันตีติดพิษนะ คือพ่นพิษใส่เราคือแบบมันอาจจะเป็นอัมพาตได้เลยอะ วิ่งวนก่อน พอนะครับ โอเค ไปหนึ่ง ก็สำหรับช่วงนี้ครับก็ใครลอยกระทงไปแล้วบ้างครับท่านผู้ชม แล้วก็ปีนี้ทุกคนลอยกระทงที่ไหนครับก็คอมเมนต์ใต้ล่างเลย สำหรับคนหนุ่มโสดหรือว่าไม่ได้ลอยกระทงกับใครก็ คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ไปนะครับท่านผู้ชม ผมเองก็ไม่ว่าหรอกนะเพราะว่า คือหลายคนคิดว่าแบบลอยกระทงเป็นวันที่ดีไงแล้วก็ เหมือนแบบเรา นะครับ รีบกดไป เลือกไปโซล่า เลือดมัน ตีแรงครับ เลือดเกือบครึ่ง ลดเกือบครึ่งเลยเนี่ย นี่แหละยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆให้ตียืนนิ่งๆให้ตี โอเค มา ต่อไปเป็น ต่อไปเป็นอะไร คือเราต้องมาคุยกับGarcia ก่อนนะครับ เรื่องของซิลิก้าเนี่ย เหมือนเขาจะรับพิก้าอยากรับพิก้าไปแบบถาวรนะ ผมว่าน่าจะใช่เลยนะ โอเค รีบกอรีบกอ รีบกอรีบกอ โอเคโอเค พยาบาทติดคุก ผมว่ามันต้องมีแหกคุกมัวมั่งแหละพยาบาทเนี่ยไว้ใจไม่ได้ โอเค เอเชียครับท่านผู้ชม จบสักทีได้เท่าไหร่อ่ะ12 ล้านเหรอ รับของก่อน โอเค ได้คริสตัลมาอีกเพียบ ตอนนี้ก็ผมก็ใกล้เลเวล113แล้ว โอเคครับยังมีเวลานะครับก็ท่านผู้ชม มาเรามาลุยยาวกันเลยดีกว่า น่าจะต้อง ไปชั้นดูชั้นต่อไปนะว่าชั้นต่อไปเป็นแบบไหน แต่ผมก็เหมือนเห็นในคลิปบางๆผ่านๆแล้วนะผมว่าน่าจะเป็นสถานที่ที่สวยอยู่ แต่ผมอยากไปด้วยตัวเองไงว่ามันเป็นสถานที่แบบไหนนะ เพราะว่ามันเป็นชั้นที่99อ่ะมันเกือบถึง100แล้วไง ผมว่าน่าจะเป็นการเตรียมการแบบอาวุธที่ถึง100หรือเปล่า คือเป็นเรื่องที่ยากนะที่จะเอาชนะบอสของแต่ละชั้นได้คืออย่างน้อยเราก็มีทักษะ อย่างหนึ่งก็คือแบบ ความคิดที่ดีอะไรพวกเนี้ย รีบข้าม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  โอเคครับ โอเคครับเชิญมานั่งครับผม โอเคผมรู้สึกว่าผมพูดอะไรนะเชิญมานั่งครับผมอ๋อโทษทีครับคือแบบว่าที่บ้านมีงานอะไรหน่อยนะครับก็เลย พูดอะไรกวนๆไปหน่อย <laughs> ก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ อุ๊ยอันนี้คือชั้นที่99เหรอ เฮ้ยสวยอยู่สวยอยู่ น่าจะเป็นชั้นที่เตรียมการอาวุธ ของให้ครบที่ถึงชั้นที่100นะ โอเคนะ เหมือนมี อะไรแมปๆเลยนะแวบๆผมเห็นอยู่ เป็นอะไรอะ โอเคทุกคนโอ้โหยืนบังผมเลยวิ่งไปไม่ได้แล้วมั่งดูแล้วอะ ว้าว น้ำเหรอน้ำไหลจากฟ้า โอ้บอลลูนเหรอ เฮ้ยอย่างสวยท่านผู้ชมเรือเหาะดิ เรือเหาะ นู้นก็แผ่นดินลอยฟ้า อันนี้ชั้นที่99ชั้นเรือเหาะสวยอยู่นะ โอ้ยอยากขึ้นเลยอะ
これからどうする？
แต่ว่าสำหรับวันนี้คงต้องขอจบลาไปเท่านี้ครับก็สำหรับใครที่ดูก็ช่วยกันกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย